สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอมาสปอยเรื่อง ABO Desire The Series ให้ฟังกันต่อแล้วจ้า ไปดูกันว่าคุณหมอจะรอดพ้นจากเงื้อมือปีศาจของฮวาหยงไปได้ไหม ส่วนอีกคู่ต้องไปเอาใจช่วยว่าจะฉลาดกันขึ้นบ้างหรือยัง แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยก็เช่นเคยนะคะ อย่าลืมแวะกดไลค์และกด Subscribe ทั้งของช่องนี้และช่องไอดูซีรีส์เลยนะคะ จากความเดิมในตอนที่แล้วเส้าโหยวไปตรวจอาการฟีโรโมนแปรปรวนพร้อมกับฮวาหยง คุณหมอถามว่าช่วงนี้ได้มีอะไรกับคู่ของตัวเองบ้างหรือเปล่าเส้าโหยวอายไม่กล้าพูดว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำฮวาหยงรู้เลยอาสาตอบแทนว่ามีแน่นอนครับ คุณหมอรีบแสดงความยินดีเพราะอาการฟีโรโมนแปรปรวนของเส้าโหยวหายดีแล้ว แนะนำว่าช่วงรัดครั้งต่อไปควรมีอะไรกับโอเมก้าคนนั้นบ่อยๆ เพราะมันจะช่วยทำให้ฟีโรโมนของเส้าโหยวคงที่ฮวาหยงได้ยินคำแนะนำของคุณหมอก็ปี๊ดแตกรีบเข้าไปจี้ถามใกล้ๆว่านี่คุณหมอจะให้อัลฟ่าของผมไปนอนกับโอเมก้าคนอื่นเหรอครับ คุณหมอตกใจเพราะไม่คิดว่าคนที่มาด้วยจะตอบโต้รุนแรงขนาดนี้เซาโยเห็นฮวาหยงหึงก็แอบยิ้มชอบใจ ก่อนที่จะรีบเข้าไปห้ามว่าให้เลิกโวยวายได้แล้ว ฉันไม่มีโอเมก้าอะไรทั้งนั้นล่ะเพราะเป็นคำสั่งของคุณเซิ่งสุดที่รักฮวาหยงเลยยอมหยุดแค่นี้ แต่คุณหมอดันจุดประกายไฟเพิ่มบอกว่าถ้าไม่อยากนอนกับโอเมก้าสามารถใช้ฟีโรโมนปลอบประโลมสังเคราะห์ทดแทนได้ฮวาหยงหน้าตึงรีบเบรกคุณหมอว่าไม่ต้องหรอกและหันไปยิ้มให้เซาโยบอกว่าคุณเซิ่งมีผมอยู่แล้วครับเซาโยเขินมากแต่ต้องเก็บอาการเอาไว้ พอออกมาจากห้องตรวจฮวาหยงใช้มือปลาหมึกจับมือเซาโยแน่น พร้อมกับแซวเซาโยว่าได้ยินไหมครับว่าเมื่อกี้คุณหมอพูดว่าอะไรเซาโยแกล้งตีมืนบอกว่าได้ยินแล้วหมอบอกให้ฉันไปนอนกับโอเมก้าไงฮวาหยงไม่สะทกสะท้านบอกว่าไม่ใช่สักหน่อย ช่วงนี้นอกจากผมคุณเซิ่งไม่ได้นอนกับใครเลย แถมยังไม่เคยได้รับฟีโรโมนปลอบประโลมจากคนอื่นด้วยเซาโยเขินจนแก้มแทบแตกสั่งให้ฮวาหยงหุบปากไปซะ จากนั้นก็รีบเดินหนีไปด้วยความเขินขั้นสุด หลังกลับมาถึงที่บ้านเซาโยก็นั่งเคร่งเครียดทำงานต่อ ส่วนฮวาหยงอาบน้ำปะแป้งหอมฟุ้ง เพื่อเตรียมตัวมาอ่อยคุณเซิงเซาโยรู้ทันบอกว่าฉันยุ่งมากไปอยู่ไกลๆเลยไปฮวาหยงคนหน้าหนาไม่ยอมรีบคลานเข้าไปใกล้ๆพร้อมเตาะเมียชุดใหญ่ว่าอยากปีนขึ้นเตียงคุณเซิงผมจะอยู่ห่างๆได้ยังไงล่ะครับเซาหยงรำคาญผัวบอกว่าฉันอนุญาตนายแล้วหรือไง ถึงได้ขึ้นมาปีนเตียงฉันมั่วซั่วแบบนี้ฮวาหยงดื้อตาใสอ้างคำแนะนำของคุณหมอที่บอกว่าให้มีอะไรกับคู่บ่อยๆเซาโหยวโต้กลับว่าคุณหมอบอกให้ฉันไปนอนกับโอเมก้าตั้งหากนายน่ะไม่ใช่สักหน่อยฮวาหยงไม่สนเพราะตอนนี้เขาอยากจูบคุณเซิงจนจะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ต้องรอให้เซาโหยวอนุญาตเพราะฮวาหยงเข้าไปจูบเองเลยจบๆเซาโหยวไม่อาจต้านทานเสน่ห์ของไอหมาเด็กคนนี้ได้เลยยอมให้จับเล่นผีผ้าห่มได้ตามใจชอบ แต่ระหว่างที่กำลังเข้าด้ายเข้าเข็มกันอยู่นั้น ตัวช่วยป้องกันดันมาหมดกล่องพอดีฮวาหยงมุดผ้าห่มออกมาบอกว่าขอเวลาไปซื้อตัวช่วยแป๊บหนึ่งนะครับเซาหยงไม่อยากเสียจังหวะรีบดึงตัวฮวาหยงเอาไว้บอกว่าไม่จำเป็นฮวาหยงไม่มั่นใจถ้าไม่มีตัวช่วยแล้วก็ เซาโหยวเริ่มหงุดหงิดถามว่าทำไมคิดว่าตัวเองสกปรกหรือไง Hua Yong รีบแก้ตัวว่าอย่าเข้าใจผิดสิครับนอกจากคุณผมไม่เคยแตะต้องใครเลยนะเซาโหยวรำคาญบอกว่าพูดมากอยู่ได้จะทำหรือไม่ทำฮะถ้าไม่ทำก็ไสหัวไป Hua Yong ย้ำอีกครั้งว่าถ้ามีอะไรเกิดขึ้นอย่ามาโทษผมทีหลังก็แล้วกันนะครับเซาโหยวหมดความอดทนขึ้นคร่อมเองซะเลยพร้อมประกาศกร้าวว่าเห็นฉันเป็นโอเมก้าหรือไงทำไมต้องกลัวว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นด้วยและเพราะความมั่นใจเนี้ยล่ะที่เป็นหลุมพรางทำให้เซาโหยวไม่ระวังตัวจนเกิดเป็นพีนัทน้อยขึ้นมาในอนาคตอันใกล้นี้ทางฝั่งลูกเมียน้อยก็ถูกเจ้าหนี้โทรมาทวงค่าเงินพนันภายใน3วันถ้าไม่มีเงินมาคืนเขาจะตามไปเก็บถึงที่แน่นอนนางลูกเมียน้อยเลยวางแผนจะไปขอเงินจากพี่ชายเหมือนเดิมกลับมาที่ Hua Yong กันต่อหลังจากเติมคุณเซิ่งมาทั้งคืนแล้วตื่นเช้ามาก็ทำตัวเป็นแม่ศรีเรือนทำอาหารเช้าเอาอกเอาใจแฟนสุดๆขนาดเซาโหยวยังแซวว่าประธานบริษัทเอ็กโฮลดิ้งทำอาหารเป็นด้วยเหรอเนี่ย Hua Yong บอกความจริงว่าแต่ก่อนก็ทำไม่เป็นหรอกแต่เพราะอยากทำอาหารเช้าให้คุณเซิ่งทานเลยไปเรียนกับเชฟมาตั้ง3เดือนเซาโหยวพอรู้ว่า Hua Yong ทุ่มเทขนาดนี้ก็ปลื้มใจสุดๆเพราะไม่เคยมีใครลงทุนทำเพื่อเขาขนาดนี้มาก่อน Hua Yong ได้โอกาสอ้อนขอรางวัลเด็กดีเซาโหยวจัดให้ตามคำขอด้วยการให้ Hua Yong ช่วยมาแต่งตัวให้เขาก่อนออกไปทำงาน Hua Yong ชอบรางวัลนี้สุดๆจะไม่อยากให้แฟนไปทำงานแล้วเนี่ยแต่ skill การอ้อนยังไม่หมดเพียงแค่นี้เพราะพอมีโอกาสก็เข้าไปเกาะติดเซาโหยวอยู่ตลอดขนาดเซาโหยวยังงงว่าจะทำอะไรอีกเนี่ย Hua Yong แถหน้าด้านๆว่าแค่อยากเช็คประสิทธิภาพของแผ่นแปะควบคุมฟีโรโมนเท่านั้นเองครับเซาโหยวหมั่นไส้ว่าจะใช้ข้ออ้างนี้มาเอาเปรียบคนอื่นไม่คิดว่ามันเกินไปหน่อยหรือไงฮะ Hua Yong ทำหูทวนลมพูดถึงเรื่องอาการรัดของเซาโหยวหน้าตาเฉยว่าหลังจากผูกพันธะถาวรกันมาอาการจะรุนแรงขึ้นเพราะจะมีอาการวิตกกังวลกลัวว่าจะได้แยกห่างกับคู่ดังนั้นต้องอยู่ข้างๆเขาตลอดเวลาเลยโอเคไหมพอพูดถึงพันธะถาวรเซาโหยวไม่เชื่อทันทีเพราะมั่นใจว่าตัวเองเป็นถึงอัลฟ่าคลาสเอสจะมาผูกพันธะกันได้ยังไง Hua Yong ยิ้มกริ่มเพราะรู้อยู่แล้วว่าคุณเซิ่งต้องมีปฏิกิริยาแบบนี้ทางฝั่งนางลูกเมียน้อยก็รีบมาหาพี่ชายเพื่อขอเรื่องเงินแต่ถูกแผนกต้อนรับขวางเอาไว้เขาเลยต้องจำใจนั่งรออยู่ที่ล็อบบี้ไปก่อนส่วนเลขาเฉินรีบมาตาม Hua Yong พอเมื่อกี้ไปเรียกประธานเซิ่งที่หน้าห้องพักเพราะเห็นผ่านมา2ชั่วโมงแล้วแต่กลับไม่มีการตอบรับแถมโทรไปก็ไม่มีใครรับสายด้วย Hua Yong รู้ได้ในทันทีว่าอาการรัดคงกำเริบแล้วแน่ๆเขาเลยรีบเดินออกไปหาเซาโหยวที่ห้องพักอย่างรวดเร็วทางด้านเซาโหยวอาการรัดก็กำลังกำเริบขึ้นมาจริงๆแต่ครั้งนี้อาการมันรุนแรงและแปลกมากกว่าทุกครั้งเพราะมันเหมือนอาการฮีทของโอเมก้าที่กำลังเรียกร้องหาคู่มากกว่าส่วน Hua Yong ที่เพิ่งมาถึงหน้าห้องก็รีบถามเลขาเฉินว่านี่คือประตูฉนวนกันกลิ่นฟีโรโมนใช่ไหม เลขาเฉินบอกว่าใช่ครับเพิ่งเปลี่ยนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่เองเพราะประธานเซิงกลัวว่ากลิ่นฟีโรโมนจะไปทำร้ายพนักงานคนอื่น Hua Yong พยายามเคาะประตูเรียกเซาโหยวพอได้ยินเสียงของ Hua Yong ที่หน้าห้องเซาโหยวก็ฝืนตัวลุกขึ้นมาพอเห็นว่าประตูถูกเปิดออกแล้วด้วยความเป็นห่วงเลขาเฉินจะรีบเข้าไปดูอาการของบอสในห้องแต่ถูก Hua Yong สกัดเอาไว้พร้อมเตือนเลขาเฉินด้วยสีหน้าที่จริงจังว่าตอนนี้ประธานเซิงไม่สะดวกพบคนอื่นระวังการกระทำของตัวเองเอาไว้ด้วยนะครับจากนั้นเขาก็รีบเข้าไปหาคุณเซิงในห้องเลขาเฉินถึงกับอึ้งไม่คิดว่า Hua Yong จะขี้หึกมากขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยหลังจัดการกับอาการรัดคงที่แล้วเซาโหยวก็มาจัดการน้องชายต่อคราวนี้นางลูกเมียน้อยก็หน้าหนาเหมือนเดิมใช้มุกลูกอ้อนขอร้องพี่ชายให้ช่วยใช้หนี้พนันแทนเขาหน่อยถึงขั้นสาบานว่าถ้าเล่นพนันอีกขอให้แม่กับเขาถูกรถชนตายเซาโหยวรำคาญน้องชายคนนี้สุดๆเลยเซ็นเช็คให้มันจบๆไปแต่ก่อนให้กำชับว่านี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่เขาจะยื่นมือช่วยนางลูกเมียน้อยก็ทำเป็นสาบานว่าต่อไปนี้จะไม่มีอีกแล้วทั้งๆที่ความจริงต้องตอแหลอย่างแน่นอนหลังจัดการกับน้องชายตัวดีเสร็จแล้วก็ถามเลขาเฉินว่า Hua Yong หายไปไหนเลขาเฉินบอกว่าคุณ Hua Yong ยืนรออยู่ตรงนั้นครับเซาโหยวสั่งให้เลขาเฉินเลิกงานได้เลยเพราะเขาจะให้ Hua Yong เป็นคนขับรถเองหลังเลขาเฉินกลับไปแล้วเซาโหยวเรียก Hua Yong ให้ออกมาหา Hua Yong ที่รอมานานแล้วก็ได้เวลาออกมาสวีทกับแฟนสักทีเซาโหยวเรียกให้ Hua Yong มาช่วยพยุงตัวหน่อยเพราะเขาลุกเองไม่ไหว Hua Yong ได้โอกาสแซวแฟนว่าขาอ่อนละครับคุณเซิงขี้อ้อนเก่งจังเลยนะเซาโหยวเขินแกล้งด่ากบเกลื่อนว่าพูดมากอยากตายหรือไงแต่ถูก Hua Yong หยอดกลับว่าผมยังไม่อยากตายครับถ้าได้อยู่กับคุณเซิงต่อให้มีชีวิตอยู่อีก500ปีผมยังคิดว่ามันน้อยไปเลยด้วยซ้ำถูกแฟนหยอดด้วยคำหวานขนาดนี้เซาโหยวก็ถึงกับไปไม่เป็นแถมยังเจอจูบดูดวิญญาณของ Hua Yong เข้าไปอีกใครมันจะไปต้านทานเสน่ห์ไอหมาเด็กนี้ได้ลงกันล่ะแต่แค่นี้ยังถือว่าจิ๊บจิ๊บเพราะ Hua Yong งัด skill ปากหวานออกมาใช้อย่างต่อเนื่องว่าคุณเซิงของผม perfect ไปหมดซะทุกอย่างเสียแค่ใจอ่อนกับหลอกง่ายไปหน่อยเท่านั้นเองดังนั้นผมต้องจับตาดูคุณเซิงเอาไว้ให้ดีๆถ้าถูกคนอื่นหลอกไปผมคงร้องไห้จนน้ำตาแห้งเหือดหมดแน่ๆเซาโหยวหมั่นไส้ที่แฟนปากหวานเหลือเกินเอาไว้ค่อยไปจีบต่อที่บ้านแล้วกันเพราะตอนนี้เขาเหนื่อยอยากกลับไปนอนพักแล้ว Hua Yong ปฏิบัติตามคำสั่งอย่างดีรีบพาแฟนสุดที่รักกลับบ้านเช้าวันต่อมาหลังได้พักผ่อนอย่างเต็มอิ่มเซาโหยวรู้สึกสดชื่นขึ้นเยอะพอเห็น Hua Yong ตั้งอกตั้งใจทำคุกกี้น้องหมีอยู่ก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าไม่พักหน่อยเหรอ Hua Yong ยิ้มแป้นบอกว่าผมไม่เหนื่อยเลยครับเซาโหยวเห็นแฟนมีความสุขแบบนี้ก็ดีใจแต่ยังไม่ทันได้สวีทกันต่อเพราะนางลูกเมียน้อยโทรมานัดทานข้าวเพราะอยากตอบแทนพี่ชายที่ช่วยเรื่องหนี้พนันเซาโหยวไม่อยากเสวนาเยอะแค่ส่งที่อยู่ร้านอาหารมาก็พอเดี๋ยวเขาจะไปเองหลังวางสายไปแล้ว Hua Yong รีบถามว่าใครโทรมาเหรอครับเซาโหยวบอกว่าน้องชายนัดไปทานข้าวเที่ยงพรุ่งนี้ Hua Yong อยากขอตามไปด้วยแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรก็มีสายโทรเข้ามาหาเซาโหยวซะก่อนพอรับสายแล้วเซาโหยวตกใจมากบอกว่าจะรีบไปเดี๋ยวนี้ Hua Yong ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเหรอครับเซาโหยวบอกว่าคุณพ่อของเขาฟื้นแล้วให้ Hua Yong รีบไปแต่งตัวเถอะเดี๋ยวเขาจะพาไปพบกับคุณพ่อ หลังจัดการกับทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีบบึ่งมาที่โรงพยาบาลทันที พอเข้ามาในห้องเห็นคุณพ่อนอนอยู่บนเตียง เขารู้สึกสับสนไปหมดคิดไม่ถึงว่าจะมีโอกาสได้พบกับคุณพ่ออีกครั้ง Hua Yong เห็นเส้าโหยวยืนนิ่งก็ถามด้วยความเป็นห่วงว่าทำไมไม่เข้าไปล่ะครับ พอได้ Hua Yong เตือนสติเส้าโหยวรีบทักทายคุณพ่อว่าผมมาแล้วนะครับพ่อลืมตาขึ้นมาบอกว่ามากันแล้วหรอ แต่พอไม่ได้เจอหน้ากันมานานสองพ่อลูกไม่รู้ว่าจะเริ่มพูดกันยังไงดี Hua Yong เลยเป็นคนเปิดฉากทักทายว่าที่พ่อตาว่าสวัสดีครับคุณอาเซิงผมชื่อ Hua Yong นะครับพอรู้ได้ในทันทีว่า Hua Yong ต้องไม่ใช่เพื่อนธรรมดาแน่ๆไม่งั้นลูกชายคงไม่พามาหาแบบนี้หรอก Hua Yong ได้โอกาสทำคะแนนบอกพ่อตาว่าผมคบกับคุณเซิงอยู่ครับพอคิดทบทวนว่าในบรรดาตระกูลที่มีชื่อเสียงของเมืองเจียงหูเขาไม่เคยได้ยินว่ามีตระกูลไหนแซ่ฮวามาก่อนเลยอยากรู้ว่าพ่อของ Hua Yong มีชื่อว่าอะไร Hua Yong ตอบไปตามตรงว่าเป็นคนมาจากประเทศพีเพิ่งย้ายมาอยู่ที่เจียงหูเมื่อปีที่แล้วนี่เองส่วนคุณพ่อกับคุณแม่เสียไปแล้วทั้งคู่พ่อซักไซต่อว่านอกจาก Hua Yong ที่บ้านยังมีพี่น้องคนอื่นอีกไหมเซาหยงรีบเบรกพ่อบอกว่าเพิ่งฟื้นก็จะสำรวจสำมะโนครัวบ้านคนอื่นเลยแหละครับพ่อไม่เหนื่อยบ้างเลยหรือไงพ่อยอมหยุดแค่นี้เพราะเห็นแก่หน้าลูกชายแต่ก็อยากรู้อยู่ดีว่าคบกันมานานแค่ไหนแล้วเซาโหยตอบตามจริงว่าคบกันได้ไม่นานนี่เองครับพ่อตกใจว่าคบกันได้ไม่นานก็พามาเจอผู้ใหญ่แล้วเนี่ยนะดูจากภายนอกเด็กคนนี้ก็คงอายุไม่เท่าไหร่แต่คงมีความสามารถเยอะเลยสินะถึงได้เอาลูกชายของฉันอยู่หมัดซะขนาดนี้ Hua Yong ตอบรับอย่างหน้าไม่อายว่าชมเกินไปแล้วครับคุณอาแต่ผมก็มีความสามารถเยอะจริงๆนั่นแหละเซาโหยถึงกระหลุดขำที่ Hua Yong กล้าต่อปากต่อคำกับพ่อของเขาส่วนพ่อก็ถึงกับยอมแพ้เพราะไอเด็กคนนี้มันเถียงเก่งมากจริงๆพอคุยกันได้สักพักพ่อก็มีท่าทางเหนื่อยล้า Hua Yong เป็นห่วงว่าที่พ่อตาและอยากให้พักผ่อนเยอะๆเลยจะชวนให้เซาโหยวกลับบ้านกันไปก่อนแต่พ่อตาไม่ยอมเขาอยากคุยกับลูกชายแค่สองคนเซาโหยวบอกคุณพ่อว่าคุยตรงนี้ได้เลยเพราะเขาไม่มีอะไรปิดบังกับ Hua Yong อยู่แล้วพ่อแสดงท่าทางไม่พอใจที่ลูกชายหลงแฟนเกินเบอร์ Hua Yong กลัวพ่อตาไม่ปลื้มเลยอ้างว่าจะออกไปคุยโทรศัพท์ข้างนอกแป๊บหนึ่งเพื่อเปิดทางให้สองพ่อลูกได้คุยกันอย่างสะดวกขึ้นพอออกมาแล้ว Hua Yong โทรกลับไปหาลูกพี่ลูกน้องที่ชื่อว่าหลงจัวเพื่อถามว่าโทรมาเป็น10สายมีเรื่องอะไรหลงจัวถามว่าตอนนี้นายอยู่ที่เจียงหูหรือเปล่ามาเจอกันหน่อยได้ไหม Hua Yong แปลกใจว่าหลงจัวมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงหลงจัวบอกว่าพาเบสุดที่รักและลูกมาเที่ยวที่เจียงหูนี่นะสิ Hua Yong แซวว่าที่โทรมานี่ก็คือจะให้ฉันเป็นไกด์นำเที่ยวสินะหลงจัวแซวกลับว่านายเปลี่ยนไปนะอาหยงแต่ก่อนไม่เคยพูดเล่นแบบนี้เลยนี่แต่ขอถามหน่อยเถอะว่ายุ่งอะไรนักหนาฉันโทรไปกี่ครั้งนายก็ไม่เคยรับสายขณะไปถามวนหลังกับเลขาช้างพวกเขายังติดต่อหานายไม่ได้เลย Hua Yong ไม่ตอบถามกลับว่ามีเรื่องอะไรถึงได้โทรหาบ่อยนักล่ะหลงจั่วบอกว่าแม่ของฉันฝากมาถามว่าปีนี้นายจะกลับไปไหว้บรรพบุรุษที่ประเทศพีไหม คุณลุงของฉันหรือก็คือพ่อของนายน่ะจะมาไหว้หรือเปล่าตั้งแต่ที่คุณลุงจากไปนายก็ไม่เคยเข้าร่วมพิธีไหว้บรรพบุรุษเลยสักปีพอพูดถึงเรื่องครอบครัว Hua Yong รำคาญสุดๆเลยจะรีบวางสายแต่หลงจัวรีบห้ามเอาไว้บอกว่ามีเรื่องจะปรึกษาอีกหน่อยใกล้จะถึงวันครบรอบของฉันกับบีสุดที่รักแล้วนายว่าฉันควรจะซื้ออะไรให้บีดี Hua Yong ตอบแบบประชดว่าก็ให้ใจที่จงรักภักดีของนายไปสิแต่นายเข้าใจความหมายของคำว่าจงรักภักดีใช่ไหมหลงจัวสวนกลับว่าเข้าใจโว้ยฉันแค่ไม่เก่งภาษาจีนไม่ใช่คนที่ไม่รู้หนังสือสักหน่อยนายน่ะอย่าเปลี่ยนเรื่องได้ไหมฉันถามถึงเรื่องของขวัญอยู่นะตัวฉันเองมีใจที่จงรักภักดีกับบีอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะมีสำนักข่าวหลายสำนักคอยปั่นให้ฉันเลิกกับบีก็เถอะแถมยังใส่ร้ายว่าฉันเป็นโอเมก้าที่ใจร้ายที่สุดในโลกบอกว่าฉันโชคดีที่ได้สามีเป็นอัลฟ่าคนสวยแต่ดันตาบอดเลือกคู่ไม่ได้เรื่องพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วของขึ้นบีไม่ได้ตาบอดสักหน่อยไอ้พวกนักข่าวนั้นแหละที่พูดจาไร้สาระ Hua Yong บอกว่าจะใส่ใจไปทำไมประเด็นสำคัญมันอยู่ที่นายรักสามีมากๆแถมยังมีลูกด้วยกันแล้วด้วยเพราะงั้นคำพูดของคนอื่นก็เป็นแค่ขยะเท่านั้นล่ะแต่ขอแนะนำด้วยใจจริงนะว่าถ้าอยากให้บีมีความสุขนายก็มีลูกให้เธออีกคนไปเลยสิหลงจัวถามกลับว่านายแน่ใจเหรอว่าถ้ามีลูกแล้วบีจะมีความสุขแล้วถ้าคู่ของนายยอมมีลูกให้นายสักคนนายจะมีความสุขกับเรื่องนี้ไหม Hua Yong ตอบอย่างไม่ลังเลว่ามีความสุขอย่างแน่นอนแต่ถ้าแม่ของนายช่วยเกลี้ยกล่อมคุณเซิงให้มีลูกกับฉันได้ฉันจะยอมกลับไปไหว้บรรพบุรุษทันทีเลยหลงจัวอึ้งไม่คิดว่าลูกพี่ลูกน้องที่อยู่บนจุดสูงสุดของตระกูลจะมีวันที่จนตอกแบบนี้ด้วยงั้นก็ดีเลยพวกเราควรมาเจอกันสักหน่อยจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาฉันเองก็จะได้ให้นายช่วยเลือกของขวัญวันครบรอบให้บีด้วยขอเวลาสักครึ่งชั่วโมงก็ยังดี Hua Yong ปฏิเสธทันทีว่าไม่ว่างเพราะเวลาทุกนาทีของเขาจะใช้อยู่ข้างๆคุณเซิงเท่านั้นหลงจัวเหลือจะเชื่อกับ Hua Yong ไม่คิดเลยว่าจะเห็นแฟนสำคัญกว่าพี่น้องแบบนี้หลังวางสายจากหลงจัวไปแล้ว Hua Yong ก็มานั่งคิดเรื่องลูกของตัวเองกับคุณเซิงต่อแค่คิดว่าจะมีเด็กน่ารักน่ารักแบบคุณเซิงเพิ่มมาอีกคนเขาก็อดใจรอแทบไม่ไหวแล้วทางด้านเซาโยก็คุยกับคุณพ่อเรื่องของ Hua Yong พ่อบอกว่า Hua Yong ใช้ได้ถึงแม้อายุยังน้อยแต่ความคิดความอ่านไม่ตื้นเขินแถมดูจากบุคลิกแล้วน่าจะฐานะไม่เลวถ้าลูกชอบคนนี้อยากให้เขามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของเราพ่อก็ไม่ขัดขวางหรอกนะเซาโยคิดเหมือนกับคุณพ่อว่าอยากให้ Hua Yong แต่งเข้าตระกูลเซิงแต่กลัวว่า Hua Yong จะไม่ยอมแต่งเข้าเนี่ยสิพ่อถึงกับงงว่าจะมีใครกล้าปฏิเสธอัลฟ่าระดับ S ที่มีบริษัทเซิงฟางกรุ๊ปหนุนหลังอีกหรอเพราะตำแหน่งคู่ครองของผู้นำตระกูลเซิงมีแต่โอเมก้าคนอื่นอยากแย่งมาครอบครองทั้งนั้นถ้า Hua Yong ไม่ยอมนั่นแปลว่าเด็กคนนี้ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเกินไปแล้วเซาโยไม่รู้ว่าจะบอกพ่อยังไงดีว่า Hua Yong ไม่ใช่โอเมก้าแถมยังเป็นถึงประธานบริษัทเอ็กโฮลดิ้งราชาไร้มงกุฎของประเทศพีถ้าไม่ยอมแต่งเข้าก็ไม่แปลกเลยสักนิดหลังคุยกับคุณพ่อเสร็จแล้วก็ออกมาเห็น Hua Yong ยืนจ้องโทรศัพท์ไม่วางตาเขาเลยรีบเข้ามาถามว่าดูอะไรอยู่หรอ Hua Yong ยื่นโทรศัพท์ให้ดูว่ากำลังศึกษาข้อมูลการดูแลเด็กทารกอยู่ครับมีรายละเอียดที่ต้องใส่ใจเยอะมากเลยผมเองก็เพิ่งรู้ว่าการดูแลเด็กคนหนึ่งยากเหมือนกันนะเนี่ยเซาโยแซวว่าจะยากหรือไม่ยากมันก็ไม่เกี่ยวกับนายปะ Hua Yong ตอบกลับแบบกวนๆว่าเรียนรู้เอาไว้ก็ดีนะครับเดี๋ยวก็ได้ใช้ในไม่ช้าก็เร็วๆนี้แหละครับขึ้นอยู่กับว่าคุณเซิ่งจะยอมมีลูกให้ผมเมื่อไหร่เซาโยมันไส้บีบแก้มอ้วนของเจ้าหมาเด็กว่าถ้าอยากเพ้อเจ้ออะไรก็ให้มันมีขอบเขตบ้าง Hua Yong ทำหน้ากระดี่กระดาบอกว่าผมเก่งเรื่องฝันเฟื่องอยู่แล้วครับแถมยังถนัดเรื่องทำให้ความฝันกลายเป็นจริงด้วยเซาโยถามว่ามีตัวอย่างให้ดูไหมล่ะเล่าให้ฉันฟังหน่อยดิ Hua Yong รีบอ้อนว่าคุณไงครับการที่ได้อยู่กับคุณก็เหมือนการทำให้ฝันที่ยิ่งใหญ่เป็นจริงแล้วเซาโยยอมใจในความลูกอ้อนและความปากหวานนี้ของ Hua Yong จริงๆ Hua Yong อยากรู้ว่าพ่อตาพูดถึงเขาว่ายังไงบ้างเซาโยแซวว่านอกจากฝันเฟื่องเก่งแล้วยังเก่งเรื่องเอาใจผู้ใหญ่อีกนะพ่อของฉันพอใจในตัวของนายมากป่านนี้คงนั่งคิดชื่อหลานเอาไว้แล้วมั้ง Hua Yong ตอบกลับทันทีว่าชื่อฮวาเซิงครับผมคิดชื่อลูกเอาไว้ตั้งแต่อายุ16ลูกคนแรกผมอยากให้ชื่อว่าฮวาเซิงส่วนชื่อเล่นเรียกว่าพีนัทครับเซาโยเหลือจะเชื่อกับความฝันเฟื่องนี้ของ Hua Yong Hua Yong คิดว่าชื่อนี้มันดีจริงๆนะครับแถมยังคิดชื่อลูกคนที่สองเอาไว้แล้วด้วยเซาโยหมดคำจะพูดลูกคนแรกยังไม่มาจะคิดชื่อลูกคนที่สองแล้วเนี่ยนะแล้วก็มาถึงวันที่นัดกับนางลูกเมียน้อยว่าจะไปกินข้าวเที่ยงด้วยเซาโยยังให้ Hua Yong กลับไปบ้านก่อนเพราะเขาจะไปกินข้าวกับน้องชายเสร็จแล้วจะรีบกลับบ้าน Hua Yong เป็นห่วงไม่อยากให้เซาโยออกไปไหนคนเดียวเลยใช้ลูกอ้อนบอกว่าไหนๆก็พาผมไปหาผู้ใหญ่แล้วทำไมถึงไม่ยอมให้ผมไปกินข้าวกับว่าที่น้องเขยล่ะครับจะปล่อยให้ผมนั่งหิวโซอยู่ที่บ้านคนเดียวใช่ไหมเซาโยแซวว่าไม่มีฉันนายถึงกับกินข้าวไม่อิ่มเลยเหรอ Hua Yong อ้อนต่อว่าผมไม่อยากนั่งกินข้าวคนเดียวไงครับคุณเซิงพาผมไปด้วยนะโอเคไหมผมจะเป็นคนขับรถให้คุณเองนะครับเซาโยอยากแกล้ง Hua Yong เลยบอกว่าที่ประเทศพีไม่เคยมีใครบอกนายเหรอว่าถ้าเจ้าภาพไม่เชิญก็ไม่ควรไปนะ Hua Yong ตีหน้าเศร้าว่าตอนอยู่ที่ประเทศพีผมไม่เคยได้ร่วมโต๊ะอาหารกับใครเลยครับเซาโยหยอกแฟนว่าไม่มีใครกล้าเชิญนายไปมากกว่ามั้งสงสัยนายคงขาดเสน่ห์ไปหน่อยสินะ Hua Yong ยอมรับตรงๆว่าใช่แล้วครับผมไม่เป็นที่รักเหมือนคุณเซิ่งจริงๆเซาโยหมั่นไส้ว่าประจบคนเก่งเหลือเกินนะ Hua Yong บอกว่าผมพูดความจริงนะครับแต่ถ้าคุณเซิ่งอยากให้ผมประจบผมพร้อมที่จะเรียนรู้เสมอภายในอาทิตย์นี้ผมจะเรียนรู้วิธีประจบให้เร็วที่สุดพอคนที่มาจีบคุณเซิ่งเยอะกว่าแมลงสาบหลังครัวซะอีกเซาโยยอมใจในความช่างพูดของ Hua Yong เปรียบเทียบสเขาขยะแขยงไปหมดแล้วเนี่ยรีบไปที่ร้านอาหารดีกว่าไม่งั้น Hua Yong ได้พ่นคำบ้าๆออกมาอีกแน่ระหว่างทางไปร้านอาหาร Hua Yong อาสาเป็นคนขับรถให้เซาโยแต่ออกมาได้ไม่นานนางลูกเมียน้อยก็โทรมาถามว่าอยู่ที่ไหนแล้วเซาโยบอกว่าตอนนี้อยู่บนรถกำลังเดินทางไป แต่ขอพาคนไปเพิ่มด้วยอีกหนึ่งคนนะนางลูกเมียน้อยตกใจเพราะเขาวางแผนมาจัดการพี่ชายแค่คนเดียวเลยถามเพื่อความแน่ใจว่าพาใครมากันแน่ใช่เลขาเฉินหรือเปล่าเซาโหยบอกว่าไม่ใช่คนที่เขาจะพาไปก็คือว่าทีพี่สะใภ้ในอนาคตของนายพอได้ยินคำว่าพี่สะใภ้ฮวาหยงหยุดรถในทันทีเซาโหยตกใจถามว่าขับรถเป็นหรือเปล่าเนี่ยฮวาหยงยิ้มแฉ่งเพราะดีใจที่คุณเซิ่งบอกคนอื่นว่าเขาคือพี่สะใภ้เซาโหยหมดลมจะคุยกับน้องชายรีบวางสายมาเคลียร์กับฮวาหยงถามว่าเมื่อกี้นายเหยียบเบรกทำไมเนี่ยฮวาหยงตอบหน้าระรื่นบอกว่าติดไฟแดงไงครับว่าแต่คุณเซิ่งยอมรับผมแล้วใช่ไหมเซาหยงมันไส้บอกว่าดูการกระทำของนายก่อนก็แล้วกันฮวาหยงรับปากว่าจะทำตัวเป็นเด็กดีแน่นอนเซาโหยสวนกลับว่าเป็นเด็กดีบ้าอะไรกันล่ะเมื่อกี้ก็เหยียบเบรกจนหัวแทบทิ่มฮวาหยงขอโทษเพราะเขาไม่ค่อยได้ขับรถถ้าคุณเซิ่งอยากให้ขับบ่อยๆเขาจะรีบไปเรียนเพิ่มให้จะเป็นนักขับมือโปรเลยเซาโหยหมดคำจะพูดเพราะเถียงไปก็ไม่เคยชนะไอหมาเด็กดีได้อยู่ดีผ่านไปสักพักก็มาถึงที่ร้านอาหารเซาโหยถามฮวาหยงว่าจะแปะแผ่นควบคุมมาทำไมแถมยังฉีดน้ำหอมฟีโรโมนของโอเมก้ามาอีกฮวาหยงอ้างว่ากลัวทำให้น้องชายคุณเซิ่งกลัวเลยแอ๊บว่าเป็นโอเมก้าไปก่อนเซาโหยบอกว่าน้องของฉันมันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้นสักหน่อยพอมาถึงที่โต๊ะอาหารนางลูกเมียน้อยก็ประจบสอพอพี่ชายสุดๆเซาโหยเห็นร้านเงียบผิดปกติเลยถามว่าทำไมถึงเลือกมากินร้านนี้นางลูกเมียน้อยตอแหลว่าเขาเหมาร้านนี้เอาไว้เพราะกลัวคนจะเยอะแล้วไปรบกวนพี่ชายเซาโหยตำหนิว่าเอาเงินที่เหมาร้านไปลงทุนทำอย่างอื่นดีกว่ามั้งนางลูกเมียน้อยไม่กล้าเถียงเพราะไม่อยากให้แผนต้องพังกลางคันส่วนฮวาหยงรู้สึกแปลกๆเลยแอบอัดวิดีโอเอาไว้ทุกอย่างนั้นดูมีพิรุธไปหมดตั้งแต่ร้านที่เงียบผิดปกติไปจนถึงพนักงานที่มาเสิร์ฟอาหารก็ดูไม่เป็นมืออาชีพนางลูกเมียน้อยกลัวโป๊แตกรีบเฉยฉายชวนเซาโหยดื่มไวน์เซาโหยก็ยอมดื่มไปตามมารยาทแต่พอได้ลองกินอาหารที่มาเสิร์ฟเมื่อกี้เขากลับรู้สึกแปลกใจหนักมากขึ้นเพราะถ้าร้านนี้ดีจริงๆทำไมรสชาติอาหารถึงได้ห่วยแตกแบบนี้ฮวาหยงก็รู้สึกเหมือนกันว่าอาหารนี้ไม่ใช่ฝีมือของเชฟทำอาหารแน่นอนแต่พอไม่อยากทำลายบรรยากาศทั้งสองคนเลยฝืนใจกินไปตามมารยาทนางลูกเมียน้อยก็ดำเนินแผนการต่อด้วยการคะยั้นคะยอให้พี่ชายดื่มไวน์รวมไปถึงฮวาหยงก็โดนด้วยอีกคนแต่ฮวาหยงปฏิเสธว่าดื่มไวน์ไม่เป็นเซาหยงไม่อยากให้น้องชายเสียหน้าเลยแกล้งแซวว่าจะเข้าตระกูลเซิ่งต้องหัดดื่มเหล้าให้เป็นนะฮวาหยงแอบตกใจว่าจะทำยังไงดีล่ะครับผมอยากเป็นคนของคุณเซิ่งจริงๆนะนางลูกเมียน้อยรีบผสมลงว่าไม่เป็นไรให้พี่ชายของฉันดื่มแทนก็ได้ฮวาหยงบอกว่าไม่ได้ถ้าคุณเซิ่งเมาผมจะเป็นห่วงมากๆเลยเซาหยงหมั่นไส้แฟนบอกว่าไม่อยากดื่มเหล้าก็ยังปากเก่งอีกนะเนี่ยนางลูกเมียน้อยรีบพูดเสริมว่าโอเมก้าดื่มเหล้าไม่เก่งก็เป็นเรื่องปกตินะพี่เซาหยงอยากแกล้งฮวาหยงเลยหันไปถามว่าโอเมก้าเป็นแบบนั้นจริงหรอฮวาหยงตอบกลับแบบกวนๆว่าถ้าคุณเซิ่งว่าใช่ก็คงจะใช่นั่นแหละครับเซาโหยหมั่นไส้ที่แฟนของเขาแอ๊บเป็นโอเมก้าผู้อ่อนแอได้เก่งจริงๆหลังจากนั้นนางลูกเมียน้อยก็มอมเหล้าเซาโหยวอย่างหนักผ่านไปไม่นานเซาโหยวก็เริ่มดื่มไม่ไหว ถึงขั้นต้องลงมานอนซบบนไหล่ของ Hua Yong Hua Yong เป็นห่วงเส้าโหยวมากพยายามปลุกให้ตื่นพอพี่ชายหมดสติไปนางลูกเมียน้อยก็เผยธาตุแท้ออกมาบังคับให้ Hua Yong ดื่มไวน์ให้หมดแก้ว Hua Yong แอบทำเป็นกลัวยอมดื่มไวน์จนหมดแก้วตามที่สั่งพอเห็น Hua Yong เริ่มไม่ไหวนางลูกเมียน้อยก็ดำเนินแผนการทันทีด้วยการเตรียมลงมือตัดต่อมเฟโรโมนของเส้าโหยวแต่เพราะความสวยของ Hua Yong ดึงดูดให้นางลูกเมียน้อยอยากครอบครองถ้าไม่มีพี่ชายสักคน Hua Yong จะต้องตกเป็นของเขาจากนั้นเขาก็เตรียมลงมือทำลายต่อมของเส้าโหยวแต่ Hua Yong เอาตัวมาขวางเอาไว้ทำให้เขาโดนแทงที่ต่อมเฟโรโมนแทนหลังจากถูกแทง Hua Yong ปล่อยเฟโรโมนของอีนิกม่าออกมาทำเอานางลูกเมียน้อยรู้ทันทีว่า Hua Yong ไม่ใช่โอเมก้า Hua Yong จัดการปัดมีดออกจากมือของนางลูกเมียน้อยจากนั้นก็หยิบโทรศัพท์มาอัดวิดีโอเป็นหลักฐานเพื่อบอกคุณเซิ่งว่าทุกอย่างที่เขาจะทำต่อไปนี้เป็นแค่การป้องกันตัวเท่านั้นด้วยความกลัวนางลูกเมียน้อยถึงกับล้มไปกองกับพื้นเพราะขนาดโดนแทงจนต่อมเฟโรโมนแตกยับ Hua Yong ก็ยังยืนได้เป็นปกติทั้งๆที่จริงควรตุ๋ยไปตั้งแต่ถูกแทงแล้วด้วยซ้ำ Hua Yong ด่านางลูกเมียน้อยไฟแลบว่าไอ้ขยะน่ารังเกียจยิ่งกว่าแมลงสาบอย่างนายยังเป็นน้องชายคุณเซิ่งผู้แสนดีได้เลยคงไม่มีเรื่องอะไรที่น่าเหลือเชื่อไปมากกว่าเรื่องนี้อีกแล้ว Hua Yong ดึงแผ่นแปะควบคุมออกแล้วก็ไม่ลืมตอกย้ำให้นางลูกเมียน้อยฟังว่ากล้าพูดได้ไงว่าถ้าไม่มีคุณเซิ่งแล้วจะให้ฉันไปอยู่กับนายฝันไปเถอะไม่มีคุณเซิ่งแล้วฉันจะเอานายไปทำซากอะไรเอามาเป็นของเซ่นไหว้เจ้าเหรอแต่นางลูกเมียน้อยไม่สำนึกเถียงสู้ว่าฉันมีปัญหาแค่กับเซิงเส้าโหยวคนเดียวถ้ายังอยากมีชีวิตรอดก็ใส่หัวไปซะในเมื่อคนชั่วไม่รู้จักสำนึกเพชฌฆาตอย่างเขาจะเป็นคนสั่งสอนให้รู้จักจำเอง Hua Yong ปล่อยเฟโรโมนกดดันขั้นสุดทำให้นางลูกเมียน้อยหายใจไม่ออกแทบตายอยู่ตรงนั้น Hua Yong บอกว่าที่ผ่านมายอมปล่อยแกไปเพราะเห็นเป็นน้องเมียหรอกนะแต่แกบังอาจจะมาเอาชีวิตคุณเซิ่งแถมยังทำให้ต่อมของฉันแตกอีกเตรียมตัวเอาไว้เลยฉันจะให้แกชดใช้อย่างสาสมนางลูกเมียน้อยใช้แรงเฮือกสุดท้ายวิ่งหนีหัวซุกหัวซุนและส่งลูกสมุนออกมาขวางตัว Hua Yong เอาไว้แต่ก็ไม่อาจต้านทานพลังที่แข็งแกร่งของอีนิกมาได้เขาจัดการพวกลูกสมุนให้สยบแทบเท้าได้อย่างง่ายดายจากนั้นก็ตามไปเอาคืนกับตัวต้นเรื่องครั้งนี้เขาจะไม่ปล่อยให้ขยะแบบนี้หลุดลอดไปได้อีกเขาจะเป็นคนพิพากษาแทนคุณเซิ่งสุดที่รักเองทางฝั่งของคู่รองก็มาคุไม่ต่างกันเพราะหลังจากที่เกาถูจัดการเอกสารเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาลาออกสักทีหลังอยู่ที่นี่มาหลายปีความผูกพันและความทรงจำทั้งหมดคงต้องจบลงเพียงแค่นี้ระหว่างเดินทางกลับบ้านหัวหน้าเลขาโทรมาบอกว่าถ้าหายจากโรคกระเพาะเมื่อไหร่ให้โทรมาแจ้งเขาด้วยเพราะเขาอยากนัดเลี้ยงส่งสักหน่อยเกาถูรับปากว่าถ้าหายดีแล้วจะติดต่อกลับไปส่วนเสิ่นเหวินหลางก็นั่งบื้อเป็นกระบืออยู่ที่ออฟฟิศเหมือนเดิมใจอยากรั้งเกาถูให้อยู่ด้วยแทบตายแต่ปากดันพูดจาดีๆไม่เป็นถึงต้องเสียคนรู้ใจไปแบบนี้นอกจาก skill การพูดจะติดลบแล้ว skill การพิมพ์ยังไม่ได้เรื่องอีกแทนที่จะส่งข้อความไปง้อขอคืนดีกลับเอาแต่ถามถึงเรื่องโอเมก้าคู่ขาของเกาถูอยู่ได้พอจี้ถามมากๆเข้าเกาถูรำคาญก็ไม่ตอบกลับมาซะเลยทำเอาเขากระวนกระวายใจนอนแทบไม่หลับเพราะเกาถูไม่เคยเฉยชากับเขาขนาดนี้มาก่อน จบกันไปแล้วนะคะกับตอนที่ 14 มาลุ้นกันในตอนต่อไปนะคะว่าคู่ของเกาถูกับเสิ่นเหวินหลางจะได้ออกเยอะมากกว่านี้หรือเปล่า ส่วนคู่หลักก็ happy ending กันสุดๆรออุ้มหลานพี่นัดกันอย่างเดียวได้เลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิป spoil ตอนที่ 15 นะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย